ซีรีส์ที่หลงมาดูเพราะมีคำว่าส้ม เข้าใจว่าจะต้องเป็นซีรีส์ที่ตลกน่ารักใสๆแน่นอนเรียกเสียงฮา
แต่สุดท้ายน้ำตาท่วมจออ่ะ
กับเรื่องยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ
ดูจบแล้วพูดเลยว่านี่แหละคือชีวิต
ใครไม่เคยดูแล้วกลัวบ่อน้ำตาแตกบอกเลยว่าใช่ แต่ไม่ใช่เพราะเศร้าเสียใจหรืออะไรนะ มันคือ joy tear น้ำตาแห่งความซึ้งอบอุ่น
ซีรีส์ที่ไม่ใช่แค่ทำถึงแต่ทำเกิน
ชอบมากจนต้องเอาเก็บมา journal เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง เป็นเรื่องราวของโอแอซุนที่เป็นเด็กสาวยากจนอยู่บนเกาะ กับเด็กหนุ่มกวนชิกที่มีรักแท้ให้กับเธอ อาจจะดูไม่มีอะไรดูแบบเฮ้ยรักแท้รักกันแต่งงานกันจบปิ๊งสวยงาม happy ending ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ไม่ถูกกันกับครอบครัวสามี หรือเพศหญิงที่ด้อยกว่า แล้วก็ความจนที่ตบหน้าเราให้อยู่กับความจริง ชีวิตที่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนที่หวังไว้ ถึงอย่างนั้นแอซุนก็โชคดีที่มีกวนชิกคอยอยู่เคียงข้างไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ซีรีส์จะตัดสลับไปมาระหว่าง part แอซุนกับ part ลูกของแอซุนทำให้เราได้เติบโตไปพร้อมกับตัวละครนั้นๆ ดูแต่ละตอนนี่คืออินมาก เสมือนว่าเป็นแอซุนซะเองอะเปรียบกับชีวิตก็คล้ายๆส้ม บางครั้งก็หวาน บางครั้งก็เปรี้ยว แต่โดยรวมแล้วก็กลมกล่อม เรื่องนี้มีอะไรที่อยากเขียนเยอะมาก ได้ไปจับปากกาเจลควอนตัมบันนี่ เป็นปากกาเจลที่ทำถึงหมึกเข้มเขียนลื่นเขียนง่ายเพลินแบบจนเขียนเป็นระเบียบอะแล้วด้ามเขานะสีสันน่ารักเข้ากับโทนวันนี้มากๆ มีมาด้วยกันสองขนาด ศูนย์จุดห้า แห้งไวส่วน ศูนย์จุดสามแปด กันน้ำหมึกเขาลื่นมากจนขอวาดรูปติดไว้คือมันฟินอะเราจะบอกว่ามีประโยคนึงที่ติดอยู่ในหัวตั้งแต่ดูจบมาก็ยังไม่ลืมเลย มันก็คือประโยคนี้ ความจนคนไม่มีเงินมันไม่มีอะไรดี แต่บทกวีทำให้มันสวยงาม ตอนดูคืออึ้งนั่งนิ่งเลยคือคือนิ่งไปเลย เอาเป็นว่าลองไปดูเถอะมันจะมีประโยคที่จึกใจมากกว่านี้อีก ใครไม่ดูคือคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วนะ ดูเถอะซีรีส์แห่งปีของจริง แล้วก็อย่าลืมเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำตาด้วยนะ